ศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ จนถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ เราก็จะมาเลือกไพ่ให้ชาวราศีกรกฎ สิบ ใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชาวราศีกรกฎนะคะบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยถ้าเกิดว่ากำลังรอคอยเรื่องโชคลาภเรื่องเงินก้อนนะก็เล็กๆก้อนหนึ่งมีเกณฑ์จะได้นะคะคือถ้าเกิดว่าช่วงนี้กำลังคิดเรื่องการรีไฟแนนซ์นะคะ อสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์จะเจรจาได้ค่ะนะช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะกับคนรอบข้างรอบกายเราเนี่ยค่ะคนในครอบครัวนะคะเพราะว่าอารมณ์เราช่วงนี้นะคะขึ้นขึ้นลงลงนะคะคุยกับใครก็อาจจะยังไม่ได้นะคะนะต้องระวังเรื่องอารมณ์ด้วยหรือไม่คุยทีไรก็มักจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นทุกทีเลยเราจำเป็นจะต้องเป็นคนถอยออกมานะคะเราต่อสู้ไม่ได้นะใครที่รอคอยข่าวเรื่องงานการสัมภาษณ์งานใครที่ไปสัมภาษณ์งานมาแล้วนะคะมีโอกาสที่ได้รับการตอบกลับนะคะแต่จะช้าหน่อยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะไพ่ของความผิดหวังเยอะเลยนะคะความผิดหวังอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของเรานะคะความรู้สึกว่ามันไม่ได้ตามเกณฑ์ที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะมันอาจจะไม่ถึงเกณฑ์ที่เราคิดเอาไว้ไม่ใช่ไม่ได้ได้แต่ยังไม่ถึงเกณฑ์ตรงนั้นเราอาจจะรู้สึกผิดหวังนะคะสับสนในชีวิตมากแต่ไพ่บ่งบอกเลยค่ะชาวราศีกรกฎนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองได้ ได้เงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ มีคนให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะซื้อขายที่ดินบ้านคอนโดนะคะในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีตรงนั้นนะคะอย่างที่บอกค่ะใครที่กำลังจะรีไฟแนนซ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะไพ่เงินเด่นค่ะไพ่งานยังมีอุปสรรคอยู่นะคะดังนั้นไพ่งานยังมีความเบื่อหน่ายความเซ็งนะ มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆนะคะกับเรื่องงานทำงานอาจจะต้องพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นความคิดเห็นไม่ตรงกันเลยนะในเรื่องความรักค่ะความรักมันเป็นอะไรที่ เราอาจจะรู้สึกว่าเราระแวงเกินไปนะระแวงมาก สับสนในชีวิตมากนะคะสับสนลังเลใจไปได้ยินข่าวอะไรต่างๆด้วยนะคะแต่ว่าคนของเรานะคะคนที่เราคบอยู่เขายังไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นนะคะดังนั้นเราก็อาจจะรู้สึกว่าหนึ่งต้องอยู่เหมือนอยู่เหงาๆคนเดียวนะคะแล้วตัวเขาเองก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่เราไปได้ยินมานะคะเราก็อาจจะรู้สึกระแวงมากนะบางทีเขาอาจจะเก็บตัวด้วยนะคะไม่สนใจไม่คุยกับเรานะยิ่งทำให้เรารู้สึกเหนื่อยกับมันแล้วก็เศร้าใจกับมันหรืออาจจะมีคำพูดบางอย่างนะที่มากระทบจิตใจนะคะ ที่มากระทบจิตใจเราทำให้เรารู้สึกว่าเราเศร้ากับมันเรารู้สึกว่า เอ่อเราเสียความรู้สึกนะคะ ลังเลใจเหมือนกันนะลังเลใจมากว่าจะอยู่หรือจะไปดีนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำไมมันมีแต่เรื่องมันมีแต่ความคิดเห็นไม่ตรงกันมันไม่มีความรู้สึกเหมือนกับมีความสุขกับเรื่องความรักเลยนะคะมันไม่มีความสดชื่นนะมันมีแต่ความรู้สึกว่าเศร้าใจท้อใจกับคำพูดของเขานะคนโสดบอกเลยว่าคนโสดก็ยังมีคนคุยไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าไพ่บอกเลยนะคะบางคนที่กำลังคุยอยู่กับเราเนี่ยเราอาจจะรู้สึกดีกับเขาอ่อนไหวกับเขานะคะแต่ว่าเรายังไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกกับเขาได้นะคะอาจจะต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้นะจะต้องคุยกันหรือไม่ก็แอบไปนะดูเขานะคะเออเช็คเขาแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยนะสอบถามข่าวเขาจากเพื่อนจากคนที่รู้จักบ้างนะคะแต่ว่าเรายังไม่กล้าแสดงความรู้สึกออกไปนะหรือไม่ก็อาจจะมีความรักที่ต้องเก็บเป็นความลับนะคะในช่วงต้นสัปดาห์ค่ะสามเหรียญเข้ามานะคะรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงินนะคะดังนั้นบอกเลยว่าเงินทองเข้ามาโชคลาภมานะคะไพ่สามเหรียญจะเป็นเงินปันผลเงินหุ้นส่วนหรือเงินโชคลาภอะไรต่างๆก็ตามเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องทำงานอะไรหนักๆนะคะน่าจะมีเงินพิเศษเข้ามาค่ะในช่วงนี้หรือนะมีคนแบบเอ็นดูนะคะ ได้ได้เงินเล็กๆน้อยๆนะคะได้โชคลาภลอยจากคนที่เขาเอ็นดูเรานะคะแอบมีคนมีคนแอบนะคะเอออุปถัมภ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินของเราด้วยราชินีจันทร์ก็มานะคะหรือว่าเราอาจจะได้เงินงานพิเศษมาค่ะนะจากคนที่รู้จักนะคะงานพิเศษตรงนั้นอาจจะไม่ต้องทำอะไรที่หนักเลยนะคะก็ได้เงินเข้ามานะถัดไปค่ะอ่า ห้าดาบนะคะห้าดาบเป็นไพ่ของความขัดแย้งความพ่ายแพ้นะคะดังนั้นบอกเลยว่านะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินที่เราได้มาอยู่อาจจะมีคนอิจฉาหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องมีปัญหากับญาติพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเล็กๆน้อยๆนะคะการค้าขายถือว่าดีอาจจะเป็นในลักษณะของความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือไม่ก็อาจจะอยากจะขอความช่วยเหลือจากเราแล้วเราอาจจะช่วยยังไม่ได้นะคะน้อยใจกันไปนะในเรื่องความรักค่ะความรักบอกเลยเนี่ยค่ะนะ อาจจะระแวงมากนะคะบอกเลยว่าตัวเราเองอาจจะมีตัวเราเนี่ยนะคะอาจจะมีคนเข้ามาคุยค่ะแต่เราต้องเก็บเป็นความลับนะคะเราต้องเก็บเป็นความลับเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกดีแต่ว่าเราอาจจะมีใครอีกคนอยู่แล้วนะคะนะหรือนะช่วงนี้เราอาจจะระแวงมากเกินไประแวงคนของเราเนี่ยค่ะมากเกินไปอ่อนไหวหรือไปได้ยินหรือมีใครมาส่งข่าวอะไรบางอย่างนะคะแต่พอเราแบบ คุยกับคนของเราแล้วก็อาจจะทะเลาะกันเพราะเขาอาจจะไม่ยอมรับอะไรเลยนะคะเราก็ได้แต่ระแวงและก็สงสัยนะคะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายด้วยนะคะคุยอะไรไปก็อาจจะนะทะเลาะกันได้นะคะ คนโสด คนโสดมีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะแต่คนที่เราแอบชอบเนี่ยเราไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกเลยนะอาจจะไม่กล้าสบตาเลยด้วยซ้ำนะคะได้แต่แอบมองนะคะหรือนะคะไพ่ขึ้นมาในแนวนี้เราอาจจะแอบชอบเพื่อนนะคะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะดังนั้นเราอาจจะแอบชอบเพื่อนแล้วก็ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกไม่กล้าที่จะคุยไม่กล้าที่จะแบบ ทำให้เขารู้ว่าเนี่ยเราชอบเขานะเราจะต้องเก็บความรู้สึกตรงนี้เอาไว้นะคะเก็บซ่อนมันเอาไว้เลยเพราะว่ากลัวว่าจะเสียเพื่อนนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีความรักที่จะต้องปิดเป็นความลับกันเลยทีเดียวนะคะหรืออาจจะมีคนที่มีคู่แล้วเข้ามาเกี่ยวพันกับเรานะคะการค้าขายถือว่าดีอยู่นะคะสามเหรียญขึ้นนะคะนะดังนั้นบอกเลยว่า ในเรื่องความรักนะคะเราอาจจะอาจจะต้องแบบเก็บเก็บมันไว้นะคะอ่อนไหวมากเหมือนกันค่ะนะอ่อนไหวแต่ยังเปิดเผยอะไรยังไม่ได้นะคะ มาละ <laughs> แสดงว่าคนดูแลหลับนะ สักครู่นะคะไปหา daddy ไปดูไป
Not yet, Mommy. Mommy, put candle.
แป๊บหนึ่งนะคะแสดงว่าคนดูแล หลับแน่นอนอืม ถัดไปนะคะในเรื่องงานนะบอกเลยว่าการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องงานสำเร็จแน่นอนหรือการติดต่อธุรกิจนะคะนะเราอาจจะมีเรื่องความขัดแย้งเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเราอาจจะต้องไปทำงานร่วมกับคนหลากหลายนะคะแต่ก็จะคือเคลียร์ปัญหาได้นะคะใครที่ไปสัมภาษณ์งานมาแล้วนะคะมีเกณฑ์จะได้รับการตอบกลับนะคะดังนั้นบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะได้งานแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะเรื่องเงินเดือนนะคะอาจจะไม่ได้ตามที่เราคิดนะคะถัดไปนะคะในช่วง
Yeah. Mm.
มาละ สักครู่นะคะ
Mm. Mm.
เดี๋ยวต้องเรียก <laughs> เดี๋ยวต้องเรียกคนดูแลมาเพราะเดี๋ยวจะ มาส่งเสียงรบกวนนะคะเออ ถัดไปนะคะในช่วงกลางสัปดาห์ค่ะเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญเรื่องเงินทองมาเลยนะคะดังนั้นเก้าเหรียญเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้นะ ขายหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะคอนโดหรือที่ดินนะคะ ความสำเร็จมานะคะดังนั้นบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องเงินเรื่องการค้าขายอะไรต่างๆถือว่าดีอยู่นะคะประสบความสำเร็จการเจรจาการจะขยับ ขยายนะคะ
Beep, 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 beep.
การจะขยับขยายกิจการนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและอีกอย่างนะ
Not.
No.
ต้องขออภัยด้วย ปกติก็จะเล่นอยู่ข้างในนะคะ วันนี้ <laughs> เสียงกรีดร้องกันเลยทีเดียวไม่อยากจะไปกับแม่ช่วงนี้ติดแม่มากนะคะ เออ มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายธุรกิจด้วยนะคะหรือไม่ถ้าเกิดว่าเราไปติดต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหาคู่ค้าอะไรต่างๆนะคะมีเกณฑ์จะเจรจาที่มีเกณฑ์เจรจาสำเร็จด้วยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าไปติดต่อกับต่างชาตินะคะในการทำธุรกิจร่วมกันมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จไพ่มีเกณฑ์การเดินทางไปและก็มีเกณฑ์การเดินทางไปเพื่อที่จะ ติดต่อนะคะประสานงานเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจสำเร็จแน่นอนนะคะทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างชาติสำเร็จนะคะโดยเฉพาะเรื่องธุรกิจนะเรื่องงานบอกเลยว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อใจนิดนึงนะคะเพราะว่าการนำเสนองานหรือการทำงานอะไรต่างๆในช่วงนี้เราอาจจะต้องทำด้วยตัวเองนะคะคนช่วยอาจจะไม่มีหรือไม่ก็อาจจะไม่มีใครนะคะเออว่างมาช่วยเราเลยเราอาจจะต้องเตรียมงานหรือพรีเซนต์งานอยู่คนเดียวนะคะในเรื่องความรักค่ะความรักเป็นอะไรที่นะท้อๆเหนื่อยใจเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างหันหันหลังให้กันนะคะนะตัวเราเองก็อาจจะยังระแวงอยู่ค่ะนะอาจจะระแวงคนเก่าของเขานะคะในช่วงนี้หรือไม่เราก็อาจจะมาพบว่าเขายังติดต่อกับอีกคนนึงอยู่นะคะซึ่งเราก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเขาติดต่อกันจริงๆไหมนะคะเออหรือเขาคุยกันในเชิงชู้สาวไหมนะคะดังนั้นตัวเราเองอาจจะรู้สึกอึดอัดใจถามก็ไม่ยอมรับนะคะนะต้องหาข้อมูลมาพิสูจน์นะเนี่ยไพ่บอกว่าท้อใจกับเรื่องนี้นะคะหรือไม่ตัวเขาเองนะคะ ไม่สนใจเราเลยนะคะเหมือนเขาจะทำอะไรเขาก็ไม่ปรึกษาเราเขาไปคุยกับคนอื่นมีปัญหาอะไรต่างๆเขาไปคุยกับคนอื่นนะคะเราก็เหมือนอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะคะไพ่เนี่ยอยากจะถอยออกจากตรงนี้นะคะแต่ก็ยังถอยไม่ได้หรอกค่ะยังตัดใจไม่ได้นะคะคนโสดก็เหมือนกันค่ะคนโสดเหมือนกับว่านะเราอาจจะต้องมาเจอสถานการณ์ที่นะเหมือนกับเราจะกลายๆไปเป็นมือที่สามนะคะหรือไม่ก็นะอยู่ๆคุยกันอยู่คนที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ยค่ะนะสุดท้ายเขาก็อาจจะกลับไปนะคุยกับคนเก่าของเขาคนเก่ามาของเขามาขอคืนดีเขาก็กลับไปคุยกับคนเก่าของเขาเราเนี่ยจะตัดใจเนี่ยมันมันยากเพราะว่าเรารู้สึกดีละเราอ่อนไหวแล้วนะคะหรือไม่ก็อย่างที่ว่าค่ะนะมีคนที่มีคู่แล้วเข้ามาเกี่ยวพันกับเราตอนนี้นะคะเราอยากจะตัดใจค่ะแต่ก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะถัดไปค่ะ การค้าขายถือว่าดีอยู่นะคะไพ่เงินขึ้นนะถัดไปในช่วงท้ายสัปดาห์ค่ะนะ ไพ่พระฤาษีเข้ามาอยากจะเก็บตัวอยากจะแยกตัวนะคะซุ่มทำอะไรบางอย่างนะคะหรือไม่ก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะไม่อยากจะคุยกับใครเนี่ยค่ะไพ่ของความผิดหวังนะคะเก็บตัวจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความเศร้าหรือจมอยู่กับเรื่องที่ มันผ่านมาแล้วมากเกินไปนะคะดังนั้นบอกเลยว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อเซ็งผิดหวังไพ่เนี่ยบอกเลยว่าจมอยู่กับอดีตจมอยู่กับเรื่องเก่าๆมากเกินไปนะคะนะปลีกวิเวกกันเลยทีเดียวนะถัดไปค่ะราชาถือเหรียญนะคะราชาถือเหรียญบ่งบอกเลยว่านะคะจะมีคนเข้ามาช่วยอยู่นะคะในเรื่องงานอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าแลดูฉายเดี่ยวนะแก้ปัญหาเองนะคะสุดท้ายเราอาจจะต้องแบบเราจะรู้สึกเบื่อกับมันอาจจะต้องอาศัยผู้ใหญ่เข้ามาช่วยด้วยหรือคนอื่นเข้ามาช่วยในเรื่องงานนะคะสับสนลังเลใจมากเลยค่ะนะในเรื่องงานเนี่ยลังเลใจเพราะความเบื่อมีเยอะนะคะนะความเบื่อมันมีหรือไม่เราอาจจะเฝ้ารอคอยข่าวเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการขึ้นเงินเดือนนะคะการปรับฐานเงินเดือนนะมีโอกาสถ้าเกิดเป็นเรื่องเงินมีโอกาสจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานใหม่เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะอย่างที่ว่าล่ะมันอาจจะเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะต้องรอเรื่องเงินอย่างเดียวเลยเรื่องเงินค่าจ้างนะคะแต่งานที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยบอกเลยว่าค่อนข้างจะเบื่อนิดนึงนะคะเศร้าใจเบื่อหน่ายนะคะเซ็งๆนะคะจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกเซ็งที่เราอาจจะถูกทอดทิ้งนะให้ทำงานอยู่คนเดียวนะยังไม่มีคนช่วยท้ายสัปดาห์จะมีคนช่วยนะคะในเรื่องความรักค่ะท้ายสัปดาห์เป็นอะไรที่เบื่อเหมือนกันผิดหวังแยกตัวเงียบต่างคนต่างเงียบเราอาจจะเริ่มรู้สึกสงสัยลังเลนะคะจะเดินต่อไปหรือจะหยุดดีนะคะยังสับสนในชีวิตอยู่เลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าผิดหวังกับเรื่องความรักนะผิดหวังกับคำพูดนะคะรู้สึกเหมือนเขาไม่ใส่ใจหรือไม่ก็เขาอาจจะใช้คำพูดนะคะ ตอบข้อความนะ ไม่ค่อยดีกับเราหรือนะทำร้ายจิตใจบางทีก็รู้สึกว่าถอยดีไหมแต่ก็ยังทำใจไม่ได้นะคะหรือมีบางเรื่องเนี่ยค่ะเรื่องเงินเนี่ยค่ะที่เรารอคอยนะรอคอยอยู่รอคอยจน เอ่อนะจนรู้สึกว่าคงไม่ได้แล้วล่ะผิดหวังแล้วล่ะนะหรือไม่เขาก็ไม่รักษาสัญญาที่เขาให้ไว้กับเรานะคะคนโสดเงียบไปเลยค่ะนะคนที่คนที่เราชอบคนที่เราคุยด้วยหรือคนที่นะคะคนที่เราเฝ้ารอก็เงียบไปเลยนะคะเนี่ยไพ่ยังเฝ้ารอนะคะเขาติดต่อกลับมาให้เขาส่งข้อความกลับมาส่งไปเขาก็เงียบนะคะดังนั้นเราอาจจะได้แค่รอแค่นั้นเองรู้สึกสับสนเหมือนกันค่ะสับสนในชีวิตจะไปยังไงดีนะคะจะตัดใจก็ยังทำไม่ได้นะคะจะเดินหน้าต่อไปมันก็ไปต่อไม่ได้ดังนั้นคงจะต้องวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นดวงของชาวราศีกรกฎค่ะ